สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะ พี่ก็จะมาแจกนะครับ ของรางวัลนะ ที่ ได้เล่นไปนะครับ กิจกรรม2อะไรอ่ะ 20,000 ซับนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ใครได้อะไรไปบ้าง คนแรกนะครับ ก็จะเป็นคนนี้เลยนะ ได้เอกนะครับได้เอก โอ้ยเอกพี่พอไหมเนี่ย พอแหละ
Left a fingerprint on my
เจ๋ง เดี๋ยวจะไล่ไปเลยนะครับ เกมแรกคนนี้ได้เอก เกมที่สอง <laughs> ได้เอกเหมือนกันนะ โอ้โห ยังจะไปตั้งชื่อ ID เหมือนพี่อีกนะ <laughs> นะ Z4 4997 น้องชายแม่ FC ตัวจริงนะ ตั้ง ID ซะ คล้ายคลึงกันเหลือเกิน เกมที่3นะครับ ลาวาไก่ตันนะ ได้เอกเหมือนกันนะครับ คนที่สี่อ๋อ ได้เอก ได้เอกได้เอก ไข่แดง <laughs> โอเค คนต่อไปนะครับ น้อง 2556 นะ น้องเพชรแท้นะ ได้เอกเหมือนกันนะ ตามลำดับเลยนะครับ ตามลำดับเกมที่เล่นนะ พี่แจกตามลำดับเลย ต่อมานะครับ เกมต่อมาลาวาไก่ตันได้คนเดิม ได้เอกโอ้โห ทำไมต้องเลื่อนเมาส์ตลอดเลยเนี่ย รู้สึกเคล็ดมือจังเลย คนต่อมานะครับ ได้เอกเหมือนกันนะ กิตติสันนะกิตติสันคนนี้เลย ได้เอก คนต่อไปนะครับลาวาไก่ตัน ลาวาไก่ตันได้ ชนะหลายเกมอยู่นะครับ ได้เอก คนต่อไปนะครับ น้องคนนี้เลยพาร์ท _10p ได้เอก ทีนี้นะครับคนที่ได้ก๊อตใหม่นะ นี่นะครับคนนี้เลยก๊อตใหม่นะมี2คนนะ อีกคนหนึ่งกำลังจะชนะแล้วแหละนะครับโดน RPG เข้านะเข้าหลังนะครับ พี่ก็เลยให้ด้วยละกันนะ น้องคนนี้นะครับชนะนะ ส่งไปละกันนะครับก๊อตใหม่ ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับน้อง เพชรแท้นะครับพี่ให้ก๊อตใหม่เหมือนกันนะน้องเพชรแท้เนี่ยกำลังจะชนะนะครับ กำลังจะชนะใครไม่รู้ยิง RPG ใส่นะครับ พี่ก็ให้ละกันนะ นะครับ เกมก็เกมสุดท้ายนะครับน้องสันติ กิตติสันนะครับได้เอกนะครับอันนี้
We hold hands, make plans, keep the receipts.
โอเคนะครับ ส่งให้ครบทุกคนแล้ว <laughs> ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนด้วยนะครับที่ได้รับรางวัล ใครไม่ได้รับรางวัลก็ ไม่เป็นไรนะครับพี่มีแจกเรื่อยๆอยู่แล้ว ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับทุกคนนิ้งกระโดดไปชี้ <laughs> เราหาไก่ตัน
Got a
นะ
Tell me, what's that like? What's that like? Being that insecure, acting up, immature, had enough, I'm so bored. I'm so bored.